ด้วย AdWords คุณสามารถควบคุมได้ ไม่ว่าจะเป็นคำที่คนใช้ในการค้นหาโฆษณาของคุณ โฆษณาที่คนจะเห็นเมื่อพวกเขาค้นหาผลิตภัณฑ์หรือบริการของคุณ และแน่นอน คุณสามารถตัดสินใจได้ว่าคุณจะใช้จ่ายเท่าไหร่กับโฆษณาของคุณ แต่คุณจะตัดสินใจได้อย่างไรว่าคุณควรใช้จ่ายเท่าไหร่ โดยไม่ต้องทุบกระปุกของคุณ ก่อนที่คุณจะกำหนดงบประมาณ โปรดนึกถึงแผนการตลาดของคุณ คุณต้องการบรรลุเป้าหมายอะไรในธุรกิจของคุณ คุณวางแผนจะบรรลุเป้าหมายนั้นด้วยวิธีใด สมมุติว่าคุณได้กำหนดเป้าหมายของคุณไว้แล้ว คือเพิ่มการขายขึ้น 5% ในปีนี้ และคุณเพิ่ม AdWords ในส่วนผสมทางการตลาดของคุณ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายนี้ คุณจำเป็นต้องพิจารณาถึง การตั้งงบประมาณการโฆษณาที่จะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายนี้ ถ้าเช่นนั้นคุณจะกำหนดงบประมาณ AdWords ที่เหมาะสมได้อย่างไร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของคุณ เมื่อคุณเลือกงบประมาณ AdWords ของคุณ มี2สิ่งที่คุณต้องนึกถึง 1 คลิกจากผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้ามีค่าเท่าไหร่ และจำนวนเงินสูงสุดที่ฉันต้องการจ่ายในแต่ละวันคือเท่าไหร่ ต่อไปนี้คือวิธีการคำนวณ สมมติว่าคุณขายของเล่นเด็ก และเป้าหมายของคุณคือขายกับครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆทั่วประเทศไทย คุณสร้างบัญชี AdWords ของคุณขึ้นมากำหนดเป้าหมายโฆษณาไปที่ครอบครัวทั่วประเทศ สร้างโฆษณาดีๆ และเลือกคำและวลีที่คุณต้องการให้โฆษณาของคุณแสดง ขณะนี้คุณพร้อมแล้วที่จะดูว่าคุณต้องการใช้จ่ายเท่าไหร่ 1. งบประมาณรายวัน ขั้นแรกคุณจะต้องกำหนดว่าคุณต้องการจ่ายเท่าไหร่ต่อวัน สมมติว่าหลังจากดูการเงินของคุณแล้ว คุณทราบว่าคุณจะมีเงิน 600 บาท ในการใช้จ่ายกับโฆษณาของคุณกับ AdWords ในแต่ละเดือน คุณหารจำนวนเงินนั้นด้วยจำนวนวัน และตัดสินใจว่าจะใช้ 20 บาทต่อวัน เพื่อให้อยู่ในงบประมาณรายเดือน ดังนั้น 20 บาท คืองบประมาณรายวันของคุณ นั่นคือจำนวนเงินสูงสุดที่คุณต้องการจ่ายต่อวันสำหรับโฆษณาของคุณ 2. ราคาต่อ 1 คลิก ถัดมาคุณต้องตัดสินใจว่า การเข้าชมเว็บไซต์1ครั้งจากผู้ที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของคุณ มีมูลค่าเท่าไหร่กับคุณ ซึ่งอาจเป็น 5 บาท 20 บาท 1 บาท หรือมากกว่านั้น ทั้งนี้อาจแตกต่างกัน โดยขึ้นอยู่กับคำหลัก ตัวอย่างเช่นเมื่อมีคนค้นหา บ้านตุ๊กตา การเข้าชมเว็บไซต์หรือการขายอาจมีค่ามากกว่า การที่มีคนค้นหาตุ๊กตาหมีกำมะหยี่ ถ้าคุณไม่แน่ใจให้เริ่มด้วยราคาเสนอต่อคลิก หรือราคาต่อ1คลิก ที่มูลค่าที่คุณรู้สึกสบายใจในการเริ่มต้น คุณสามารถปรับค่าใช้จ่ายราคาเสนอ หรืองบประมาณโดยรวมได้ตลอดเวลา ด้วย AdWords คุณสามารถเปลี่ยนแปลงงบประมาณหรือราคาเสนอของคุณได้ตลอดเวลา โปรดพิจารณาสิ่งต่อไปนี้เมื่อคุณลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdWords 1. งบประมาณของคุณมีความเป็นไปได้ที่จะจำกัดการแสดงผลของคุณหรือไม่ คุณอาจพลาดลูกค้าสำคัญไป ถ้างบประมาณรายวันของคุณต่ำกว่าที่แนะนำ แต่คุณไม่ต้องกังวลใจ คุณสามารถเปลี่ยนแปลงงบประมาณของคุณได้ตลอดเวลา เพียงไปที่ส่วนการตั้งค่าของแคมเปญของคุณ เพื่อดูงบประมาณที่แนะนำและแก้ไขงบประมาณของคุณ 2. คุณเสนอราคาที่สูงมากพอจะแข่งขันได้สำหรับคำหลักที่สำคัญที่สุดของคุณอยู่หรือไม่ ดูที่คำหลักที่สำคัญที่สุดของคุณ คำหลักเหล่านั้นมีอันดับเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 1-8 หรือไม่ ถ้าอันดับเฉลี่ยของคุณต่ำกว่า 8 โฆษณาของคุณอาจไม่แสดงในหน้าแรกของผลการค้นหาของ Google เมื่อมีคนค้นหาคำหรือวลีนี้ ซึ่งหมายความว่าพวกเขาอาจมีโอกาสไม่เห็นโฆษณาของคุณ คุณอาจปรับปรุงอันดับโฆษณาของคุณได้ด้วยการเพิ่มราคาเสนอสำหรับคำหลักเหล่านี้ ลงชื่อเข้าใช้บัญชี AdWords ของคุณ ที่ adwords.google.co.th เพื่อ 1. ตรวจสอบงบประมาณรายวันของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้จำกัดการแสดงผลของคุณ และ 2. เพื่อตรวจสอบราคาเสนอต่อ1คลิกของคุณ เพื่อให้แน่ใจว่าคุณใช้ราคาเสนอที่แข่งขันได้สำหรับคำหลักที่สำคัญที่สุดของคุณ